สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Business Model ไขความลับธุรกิจเติบโต คุณผู้ชมค่ะ ถ้าพูดถึงบริษัท JMart จำกัดมหาชนนะคะ หลายท่านอาจจะมีภาพของเป็นธุรกิจผู้จัดจำหน่ายโทรศัพท์เคลื่อนที่ แต่ในอีก 2-3 ปีข้างหน้านี้นะคะ เขากำลังจะไปสู่โมเดลธุรกิจของ Investment Company นะคะ จะมีรายได้มาจากเรื่องของการลงทุนในกลุ่มธุรกิจการเงิน ซึ่งเป็นในเครือของเขาเอง และกำลังจะเกิดจุดเปลี่ยนด้วยการนำ 4 บริษัทในเครือเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะ ด้วยโมเดลธุรกิจแบบนี้การเติบโตของบริษัท JMart จะออกมาในทิศทางอย่างไรนะคะ ดิฉันพาไปสัมภาษณ์ผู้บริหารกันค่ะ จุดเด่นของเราคืออะไรคะความแตกต่างของเราคืออะไร อย่างเช่นเขาอาจจะไปซื้อหุ้น JMT หรือว่าซิงเกอร์
แต่ในมุมผมในมุมผมถ้าถามผม ผม invest เนี่ยอยู่ที่ JMart บริษัทเดียว เพราะผมเชื่อว่า JMart เนี่ย เป็น investor ที่ at the end แล้วมี return สูงที่สุด ผมพูดได้แค่นั้น ตั้งแต่ 2015 2016 17 18 19 บริษัทในกลุ่มเนี่ย ลงทุนไป 40,000 ล้าน ไม่ว่าจะเป็นการปล่อยหนี้ซื้อหนี้ นะครับลงทุน ขยายสาขา ลงทุน ขยาย Community Mall เราก็เลยมีความเชื่อว่าเราไม่ใช่ Holding เราเป็น Investor ที่ลงทุนในบริษัท ที่เราคิดว่ามีโอกาส นั่นเป็นเหตุผลว่า หลังจากที่เรา ได้ payment การคืนเงิน จากทาง KB มินที่เขามา refinance ที่ JFintech แล้วก็คืนมาที่แม่
ค่ะ
เราเองเราก็ มีคนถามเยอะครับว่าเงินจะไปทำอะไร เราเองเราเห็นอยู่แล้วว่า growth ของ Singer เนี่ย มัน100 กว่าเปอร์เซ็นต์ JMT ก็มี growth กว่า 40%
อือฮึ
บริษัทที่มี Market Cap อย่าง JMT มีมูลค่า 30,000 ล้าน growth 40% นี่ผมถือว่าเยอะมากนะครับ แล้วเขาเป็นอย่างนี้มา 5 ปีแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยก็คิดว่าเราจะเอาเงินเนี่ยไปลงทุนอะไรต่อ
อืม
นะครับ แน่นอนเราจะไปแปลง warrant ที่ซิงเกอร์ เราจะไปแปลง warrant ที่ JMT แล้ว มันก็จะส่งผลมาที่ผลกำไรท้ายที่สุด
อือฮึ
แต่ตรงนี้เนี่ยเป็นการบอกว่าเราเป็น investment company ที่เราอยากจะลงทุนทุกบาท ที่มี return สูงที่สุดใน judgment ของเรา
อือฮึ
นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือ definition ของ JMart เกี่ยวกับเรื่องการลงทุน
อือฮึ การลงทุนของเราเนี่ย IRR ต้องเท่าไหร่คะสำหรับ JMart
สำหรับผมเนี่ย จริงๆแล้วผม ทุกคนมักจะถามว่า return เท่าไหร่ return เท่าไหร่
ค่ะ
เชื่อไหมครับว่า ผมไม่เคยบอกเลยว่าผมต้อง return เท่าไหร่ แต่ประวัติศาสตร์เนี่ย จะเป็นคนบอกว่าผมต้องการ return เท่าไหร่
อือฮึ
JMart เข้ามาในตลาด 540 ล้าน Market Cap ปัจจุบันอยู่ 15,000 Return 20 กว่าเท่านะครับ
ค่ะ
JMT เมื่อกี้ที่เรียนก็คือจาก 1,200 เป็น 30,000 ก็ 20 กว่าเท่า
อือฮึ
ไม่ต้องพูดถึง IRR แต่ว่าไอ้นี้เนี่ยมันมากกว่าที่ทุกคน expect อยู่แล้ว
ค่ะ ระยะเวลาของการที่จะต้องได้ผลตอบแทนกลับคืนมาเรามีเป้าหมายไหมคะ
ทุกคนต้องการ return เร็วที่สุดนะครับ มันไม่มีหรอกครับ สำหรับผมมันไม่มี
ค่ะ
ผมเชื่อว่า return เนี่ยมันจะให้ก็ต่อเมื่อเราเนี่ยได้ใส่ effort เข้าไปเต็มที่
อืม
แล้วเราเนี่ยพยายาม deliver profit ออกมาให้ได้นะครับ ผมไม่เคยเห็น บริษัท ในกลุ่มผมที่ลงทุนแล้วมี return ในปีหรือ 2 ปี อย่างชัดเจนนะครับ ยกตัวอย่างเช่น JMT เนี่ยก็ใช้เวลา น่าจะ 20 กว่าปี นะครับ จริงๆก็เข้าตลาดเนี่ยตอนที่เขาอายุประมาณ 18 ปี
อืม
นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเขาเข้ามาตลาดในตลาดก็ยังไม่ได้เปล่ง อะไรมากนะครับ ยังกำไรอยู่ประมาณปีละ 90 กว่าล้าน 100 กว่าล้าน
อือฮึ
แต่หลังจากนั้นเนี่ยมาปีนี้เนี่ย เราได้เห็นว่าครึ่งปีแล้วเนี่ยเขาครึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาได้เกือบเท่าไหร่400 กว่าล้านเกือบ 500 นะครับ
ค่ะ
อีกครึ่งปีหลังเนี่ยเขาก็ มากกว่าครึ่งปีแรกแน่นอน
New S Curve ใหม่ของเราในเรื่องของการเติบโตเนี่ยจะอยู่ที่ใครคะ ในที่ผ่านมาคือ GMT แต่จากนี้ไปเนี่ยจะอยู่ที่ลูกคนไหนคะอยู่ที่ใครคะ
มีซิงเกอร์มี J FinTech
ค่ะ
นะครับแล้วก็ตามมาด้วย Jazz Asset
อืม
นะครับ3บริษัทนี้เนี่ย ใน2ปีนี้เนี่ยก็จะเห็นชัดเจนขึ้นนะครับ ส่วนอีกบริษัทหนึ่งที่เมื่อกี้ผมบอกว่าไม่ได้ mention เนี่ยก็คือมือถือ นะครับ มือถือเนี่ยก็จะกลับมาทำให้หลายคนเซอร์ไพรส์ นะครับว่า เราไม่ขยายสาขาแต่เรา กลับมาเติบโตและมีกำไรได้นะครับ
อือฮึ
ก็จะเห็นว่า4บริษัท นะครับที่ในระยะเวลา2ปีนี้เนี่ยนะครับ จะมีสัดส่วนส่งผลกำไรให้มากกว่า JMT นะครับอันนี้คอยติดตามนะครับ
ค่ะ
แต่ผมเชื่อว่าสัก3ปี ก็จะได้เห็นอีกบริษัทหนึ่งคือ JVC ที่เขาเนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่เขาจะทำรายได้จากแพลตฟอร์ม นะครับอันนี้ก็จะค่อยๆส่งรายได้มานะครับแต่ว่ายังไม่มากในปีแรก2ปีในปีที่3นี้ผมว่าก็จะเยอะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ภาพรวมเนี่ยก็เลยจะทำให้เห็นว่า เราเอาตัวตั้งเป็น JMT นะครับ แล้วบริษัททั้งหมดเนี่ย น่าจะมีสัดส่วน มากกว่า JMT ที่ส่งมา แต่ด้วย สิ่งที่เราเนี่ยทำมาตลอดก็คือการเข้าไปจดทะเบียนในบริษัท ในตลาดหลักทรัพย์
อือฮึ
สิ่งที่เราคิดว่า เราอยู่ในข้อตกลงก็คือ JFintech
ค่ะ
ที่จะต้องเข้าตลาด ใน ผมคิดว่าใน2ปีนี้นะครับ
อา
อันนี้เป็นข้อตกลงกับแบงก์เกาหลีนะครับ อีกบริษัทหนึ่งที่เราคิดว่าก็น่าจะมี potential ในการเข้าตลาดก็คือ JPI อันนี้ก็คือเป็นบริษัทประกัน เป็นลูกของ JMT นะครับ อีกบริษัทหนึ่งก็ Bean and Brown นะครับที่เราวางเอาไว้ว่าเขาเนี่ย ควรที่จะ เข้าเป็นบริษัทจดทะเบียนเหมือนกันแต่ว่าอาจจะเป็น
ค่ะ
MAI นะครับ อีกบริษัทหนึ่งเนี่ยนะครับที่เราคิดว่า เราน่าจะเห็น การเข้าเป็นบริษัทจดทะเบียนเหมือนกัน ก็จะมี เหลืออยู่บริษัท 2 J Venture กับ SG Capital
อื
นะครับ
ม
ซึ่ง SG Capital เนี่ยก็ เป็นลูกของซิงเกอร์
ค่ะ
นะครับตัวนี้ก็จะเข้าตลาดเหมือนกัน
ถ้า JMart บอกว่าในอีก 2 ปีข้างหน้า 7 บริษัทเนี่ยต้องส่งผ่านกำไรมาให้ได้มากกว่า JMT อย่างนี้เราจะเรียกว่า JMart เนี่ย เป็นหุ้นอะไรดีคะ
เป็นทั้ง
ความตั้งใจของคุณอดิศักดิ์ที่อยากจะให้
เป็นหุ้นที่มี
นักลงทุน
character ที่มี growth อยู่ตลอดเวลา นะครับ growth ในที่นี้หมายถึง growth ของ business แล้วก็ growth ของกำไร
คือแผนคุณอดิศักดิ์เหมือนว่ามันไปตามสิ่งที่เราได้วางไว้มีตัวแปรอะไรไหมคะที่เราคิดว่ามันอาจจะทำให้แผนเราสะดุดโดยที่เราควบคุมไม่ได้
จริงๆ โควิดเนี่ยมันก็เลวร้ายที่สุดแล้วนะ
ค่ะ
ในช่วงโควิดเนี่ยผมว่าหลายคนก็บอกว่าเอ๊ะเราผ่านมาได้ยังไง นะครับ ผมเชื่อว่าเราได้พิสูจน์แล้วนะครับว่า ช่วงโควิดเนี่ยกลายเป็นว่าในกลุ่มของเราเนี่ย สามารถทำ all time high แล้วไตรมาส 3 ผมก็เห็นแล้วไม่ได้บอกว่าเฮ้ยเราประมาทเรากำลังแบบ หลงในความเชื่อของเราณวันนี้เราก็ยังระมัดระวัง นะครับเพราะในอดีตเนี่ยเราก็เคยเห็นเคยผ่านอะไรมาเยอะ หลายคนบอกว่าใครรอดจากต้มยำกุ้ง ก็น่าจะโอเคแล้วนะแข็งแรงขึ้น อันนี้เราผ่านทั้งทุกอย่างมาหมดแล้วล่ะ ผ่านโควิดก็ผ่านมาด้วยนะครับ แต่กลับกลายเป็นว่าผ่านโควิดเนี่ยเราทำ all time high นะครับ แล้วเราก็ยังมุ่งมั่นที่จะทำ all time high ในไตรมาส 3 ในไตรมาส
ค่ะ
4 แล้วก็ต่อไป
จุดเด่นของเราคืออะไรคะความแตกต่างของเราคืออะไรอย่างเช่นเขาอาจจะไปซื้อหุ้น JMT หรือว่าซิงเกอร์ซึ่งอันนั้นเป็นการลงทุนโดยตรงอยู่แล้ว
อันนี้ผม ถือว่าเป็นความเชื่อเป็นความชอบแล้วก็เป็น เรื่องของแนวความคิดของแต่ละบุคคล อันนี้ผมคงไม่ไป criticize เขานะครับ แต่ในมุมผมถ้าถามผม ผม invest เนี่ยอยู่ที่ JMart บริษัทเดียว เพราะผมเชื่อว่า JMart เนี่ย เป็น investor ที่ at the end แล้วมี return สูงที่สุด ผมพูดได้แค่นั้น
ถ้าเป็นไปอย่างที่ผู้บริหารให้สัมภาษณ์เรานะคะนั่นเท่ากับว่าบริษัท JMart นะคะจะมี value จากกำไรที่บริษัทลูกส่งผ่านเข้ามาที่บริษัทไปลงทุนนะคะรวมไปถึงบริษัทในเครือที่เขากำลังจะนำเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์อีก 4 บริษัทนะคะยังไม่นับรวมถึงธุรกิจเดิมของเขาที่ทำอยู่ก็คือเรื่องของการเป็นผู้จัดจำหน่ายโทรศัพท์เคลื่อนที่นะคะในโมเดลแบบนี้นะคะกูรูทั้งสองท่านของเราจะประเมินมูลค่าหุ้นอย่างไรช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ กลับเข้ามาช่วงนี้นะคะมาวิเคราะห์ Business Model ของบริษัท JMart จำกัดมหาชนกันนะคะสถานะคือเป็น holding นะคะแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่ผู้บริหารบอกก็คือกำลังมีการเปลี่ยนแปลง Business Model นะคะจากที่เขามีรายได้สัดส่วนจากเรื่องของการขายมือถือกำลังไปสู่เรื่องของธุรกิจการเงินมากขึ้นเพราะว่ากลุ่มธุรกิจในเครือของเขาเริ่มมีการหารายได้เพิ่มเข้ามาอย่าง JMT นะคะที่ตามเก็บหนี้อยู่หรือแม้กระทั่งที่เขากำลังจะไปในเรื่องของการปล่อยกู้ในระดับฐานรากมากขึ้นนะคะโดยใช้บริษัทลูกก็คือ JFintech ที่กำลังจะมีการร่วมธุรกิจนะคะกับบริษัทเกาหลีเป็นธุรกิจทางการเงินนะคะก่อนหน้านี้ที่ผู้บริหารได้มีการแถลงข่าวไปก่อนหน้านี้นะคะ เรามาวิเคราะห์โมเดลกันนะคะว่าโมเดลแบบนี้ทั้งสองท่านจะให้ valuation ไปในทิศทางใดนะคะดร.นิเวศ เหมวชิระวรากรนะคะนักลงทุนหุ้นคุณค่าและดร.วิสิตองค์พิพัฒนกุลนักวิเคราะห์หุ้นคุณภาพค่ะสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
คุณวิสิตติดตามการเปลี่ยนแปลงโมเดลธุรกิจของบริษัท JMart มาค่อนข้างจะต่อเนื่องเลยนะคะมองยังไงสำหรับการที่เขากำลังจะ ทำคือเปลี่ยนแปลง business model ใหม่แล้วเข้าใจว่าเขาก็กำลังจะมีบริษัทใหม่ๆเข้ามาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ด้วย
ถ้าวิเคราะห์ธุรกิจของ JMart เนี่ยอันที่1เนี่ยเขาถือ 55% ใน JMT Network นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย JMT Network นี่ทำอะไรบริษัทเป็นบริษัทบริหารหนี้ด้อยคุณภาพนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเขามีหนี้ด้อยคุณภาพเนี่ยที่บันทึกเป็นบัญชีงบลงทุนเนี่ยประมาณ
ค่ะ
7,900 ล้านนะครับซึ่งถ้าดูหนี้ด้อยคุณภาพเนี่ยก็มีโอกาสที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับหมายความว่าคือบริษัทเนี่ยก็มีโอกาสซื้อสินทรัพย์เข้ามานะครับซึ่งการที่ว่าการวิเคราะห์ JMart เนี่ยอันที่1ต้องวิเคราะห์ JMT ก่อนนะครับซึ่งใน
ค่ะ
JMT เนี่ยต้องยอมรับว่าคืออาจจะต้องดูเรื่อง accounting นะครับมาตรฐานบัญชีที่ใช้กับกลุ่ม AMC โดยเฉพาะนะครับกลุ่มที่บริหารหนี้ด้อยคุณภาพโดยเฉพาะนะครับก็คือบริษัทต่างๆเหล่านี้เนี่ย รายได้เนี่ยจะบันทึกต่อเมื่อตัวกระแสเงินสดเนี่ยcover เงินลงทุนไปแล้วนะครับถึงจะบันทึกเป็นรายได้ได้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คือเข้าใจว่าบริษัทเนี่ยอยู่ในขั้นตอนหรือว่า
ค่ะ
ตัวรายได้ ตัวกระแสเงินสดเนี่ย cover เงินลงทุนไปเยอะแล้วนะครับจึงทำให้บริษัทเนี่ยมีการเติบโตทางกำไรก้าวกระโดดนะครับในปีที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยนั่นคือวิเคราะห์ JMT นะครับ
อะฮะ
อันที่2เนี่ยต้องวิเคราะห์เรื่องของ JAS Asset ซึ่งบริษัทถือหุ้น 74.97% นะครับก็คือเป็นทำ Community Mall นะครับแล้วก็เป็นพื้นที่เช่าในธุรกิจมือถือนะครับ
อือฮึ
ส่วนใหญ่ก็ภายใต้แบรนด์ IT Junction นะครับ
ค่ะ
ซึ่งส่วนใหญ่ก็อยู่ใน 37 สาขาของ Big C นะครับก็คือตรงนี้เนี่ยคือเขาบริหารพื้นที่เรียกว่าพื้นที่เช่าพวก มือถือต่างๆนะครับ บริษัทที่3เนี่ยก็คือบริษัทซิงเกอร์นะครับก็ถือ
อือฮึ
30% นะครับก็คือซิงเกอร์เนี่ยภายใต้นั้นก็มีเรื่องของบริษัทอย่าง SG Capital นะครับแล้วก็รวมทั้งขายสินค้าในแบรนด์ซิงเกอร์นะครับบริษัทที่ 4 คือ JFintech นะครับ
ค่ะ
ซึ่งบริษัทถือหุ้นประมาณ 95% ที่อย่างที่คุณนาวเรียนนะครับก็อาจจะไปทำ joint venture กับบริษัท KB Group นะครับของเกาหลีนะครับซึ่งดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับสินเชื่อ
ค่ะ
leasing factoring ต่างๆเนี่ยนะครับส่วนบริษัทที่5เนี่ยคือบริษัท J Venture
อืม
นะครับบริษัทถือหุ้น 80% นะครับดำเนินธุรกิจพัฒนาซอฟต์แวร์รวมทั้งลงทุนในบริษัทพวกสตาร์ทอัพนะครับสังเกตนะครับว่าการวิเคราะห์
ค่ะ
JMart เนี่ยนะครับ ต้องวิเคราะห์ 5 บริษัทก่อนนะครับรวมทั้งวิเคราะห์บริษัทแม่เขาด้วยนะครับบริษัทแม่คือขายมือถือนะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็การขายมือถือก็เป็นทำรายได้กับบริษัทเนี่ยนะครับประมาณ
อือฮึ ค่ะ
63% นะครับธุรกิจจัดจำหน่ายโทรศัพท์เคลื่อนที่ต่างๆเนี่ยทั้งค้าปลีกค้าส่งนะครับสังเกตนะครับว่า business model ของ JMart เนี่ยคือพยายามที่จะ synergy นะครับสินทรัพย์ทั้งหมดในบริษัท
อืม
นะครับกลยุทธ์การเติบโตของบริษัทเนี่ยก็คือการบริษัทเนี่ยมีบริษัทที่ยังไม่จดทะเบียนอีกเยอะนะครับแล้วก็มีวางแผนเนี่ยนะครับที่จะเอาบริษัทต่างๆที่เขาถือเนี่ยเข้าไป spin off เข้าไปจดทะเบียนบริษัทนะครับ
อือฮึ
ตามเอกสารตาม Opportunity Day นะครับที่เปิดเผยกับตลาดหลักทรัพย์นะครับบริษัทบอกงี้ครับว่า มีแผนที่จะนำบริษัทลูกอีก 4 บริษัทเข้าจดทะเบียนนะครับ
ค่ะ
ก็คือ SG Capital นะครับ JFintech นะครับ JP Insurance และ Casa Lapin นะครับจึงสังเกตนะครับว่านั่นคือแผนที่บริษัทเดินนะครับฉะนั้นเนี่ยการทำ
อือฮึ
valuation เนี่ยอาจจะต้องดูเรื่องเกี่ยวกับสินทรัพย์นะครับภายใต้ holding company
อือฮึ
นะครับแล้วก็ดูว่าสินทรัพย์นั้นให้ value เท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
จากนั้นเนี่ยเราก็คำนวณออกมานะครับโดยวิธี sum of the part valuation นะครับลบด้วย หนี้สินสุทธิถึงได้เป็นมูลค่าของบริษัทครับ
อ๋อค่ะเขากำลังจะคือจากที่เป็นบริษัทที่ขายมือถือ
ครับ ใช่ครับครับ
กำลังไปสู่ธุรกิจการเงินมากขึ้นเพราะ2บริษัทเนี่ยเป็นธุรกิจการปล่อยกู้ในระดับฐานราก
ใช่ครับ ครับผม
เราจะบอกอย่างนั้นได้ไหมคะว่าเขากำลังมีการเปลี่ยนในเรื่องของ business model โดยที่ดูจากฐานรายได้ที่มีเข้ามา
เป็นไปได้นะครับเป็นไปได้สูงนะครับเพราะว่า บริษัท JMart นี่บริษัทหนึ่งก็คือ JFintech เนี่ยนะครับซึ่งกำลังทำ joint venture กับต่างประเทศนะครับก็คือกลุ่ม
ค่ะ
KB Group เนี่ยนะครับก็คือเข้าใจว่าเป็นดำเนินธุรกิจกับสินเชื่อ leasing factoring นะครับการใช้ฐานมือถือต่างๆเนี่ยก็คือเป็นฐาน target ลูกค้าของบริษัทอยู่แล้วครับครับ
ค่ะแสดงว่าเขาก็กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของโมเดลธุรกิจ
ครับในเรื่องของ
ค่ะ
transformation นะครับครับ
อ๋อแต่ว่าตอนนี้คือเรายังไม่ได้ให้ value ไปสู่เรื่องของการอิงกับค่า PE ของกลุ่มธุรกิจการเงินเพราะว่าสัดส่วนรายได้ยังไม่ได้มาอย่างเต็มที่อย่างนั้นหรือเปล่า
ครับอย่างที่เรียนนะครับว่า JMart เป็น holding company นะครับฉะนั้นเนี่ยการทำ
ค่ะ
valuation จริงๆเนี่ยเกิดจาก value ของบริษัทลูกรวมกัน
ลูกๆ
นะครับตามสัดส่วนที่เขาถือนะครับ
ค่ะ ค่ะงั้นเรียนถามอาจารย์นิเวศนะคะอาจารย์นิเวศค่ะ
ครับ
JMart นี่จดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ค่อนข้างนานเมื่อก่อนนี้เราก็จะนึกถึงกันเป็นเหมือนเป็นตัวแทนจำหน่ายโทรศัพท์มือถือนะอาจารย์แต่ตอนนี้คือเหมือนพลิกกลับไปอย่างที่บอกว่ามีอภิชาตบุตรนะคะก็คือมีลูกๆส่งเงินเข้ามา
ครับครับ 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 ครับ ครับครับ
อาจารย์มองโมเดลยังไงบ้างคะที่เขาจะไปอยู่สู่กลุ่มการเงิน
ครับ คือต้องบอกว่า กลุ่ม J เรียกว่ากลุ่ม JMart ก็แล้วกันนะครับว่า
ค่ะ
เขาเนี่ย aggressive มากนะครับขยายธุรกิจเนี่ย ขยายไปเร็วแล้วก็เยอะไปหมดนะฮะ
ค่ะ
อันนั้นก็ คือเท่าที่ผ่านมาเนี่ยก็ปรากฏว่าก็มีตัว JMT เนี่ยชัดเจนว่าดีขึ้นเยอะ
อืม
แล้วก็เป็นตัวค้ำเลยเป็นตัวที่ทำให้ JMart เนี่ยราคาขึ้นมาแล้วก็
ค่ะ
เริ่มมีความโดดเด่นกลับมานะฮะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยของบริษัทแม่คือมือถือเนี่ยลดลงทุกปีนะลดลงทุกปีเนื่องจากว่า ตัว ตลาดธุรกิจมือถือมันอิ่มตัวไปละแล้วมันก็อาจจะ decline ด้วยแล้วก็อีกอย่างก็คือว่ามีคู่แข่งใหม่ๆที่โดดเด่นกว่าขึ้นมาช่วงชิงนะก่อนหน้านี้
ค่ะ
JMart ถือว่าเก่งทางด้านโทรศัพท์ มือถือนะตอนหลังๆนี่แพ้ละนะมีคนเด่นกว่าอย่างนี้ นะแต่ JMT นี่โดดเด่นมากดีมาก
ค่ะ
นะเกิดเติบโตแล้วก็กำไรดีนะ ส่วนตัวอื่นๆเช่นซิงเกอร์หรือ J FinTech ซิงเกอร์ก็โอเคก็พอได้นะแต่ก็ไม่ถือว่ายังโดดเด่นอะไรนะฮะช่วงหนึ่งก็แย่ลง
อืม
แต่พอได้แล้วล่ะนะครับ พวก J Asset นี่ผมเข้าใจว่ายังไม่ work หรอก
ค่ะ
ไม่ต้องพูดถึง J FinTech ซึ่ง ผมก็ยังไม่แน่ใจว่าจะ ที่เราจะอยู่ได้ยาวอีกแค่ไหนด้วยซ้ำไปนะเพราะว่า คือที่เปิดมาทีแรกก็คือหากันนะครับตอนนั้นบอกว่ามีการขาย อะไรนะทำ IPO
อืม
เขาเรียกว่าอะไรขายโทเค็น
ค่ะโทเค็น
เอาโทเค็นแล้วก็เอาเงินเข้ามาไปพัฒนาเป็น น่ากลัวจะเป็นเจ้าแรกๆเหมือนกัน ที่พูดง่ายว่าทำ IPO แบบขายอากาศขายโทเค็นนะขายอากาศเลยนะฮะ
ค่ะ
เพื่อที่เอามาเอาเงินมาใช้ ก็ต้องถือว่า aggressive นะโดดเด่นโตเร็วนะแล้วก็ช่วงหนึ่งเนี่ย พอซื้อเยอะแบบเนี่ย มันก็ไม่ไหวไงเพราะว่ารับเข้ามาแต่ละอันเนี่ยมันไม่ work พอไม่ work เนี่ยมันก็ดึงตัวธุรกิจ รวมเนี่ย ขาดทุนใช่ไหมขาดทุนนะขาดทุนไป
อืมใช่ค่ะใช่ค่ะ
277 ล้านปี
ใช่ค่ะ
661นะ เร็วๆนี้เองนะเพราะนั้นก็ราคาหุ้นก็ตกแบบคนก็ถอดใจเลยว่าอ่ะที่เราขยายไปเยอะๆเนี่ยจริงๆมันไม่ work หรอกนะ
อืม
แล้วก็ พอถึงปี62เนี่ย มันก็ turnaround ส่วนหนึ่งอาจจะเป็น JMT ด้วยเปล่าไม่แน่ใจนะก็น่าจะมีส่วน แล้วก็ตัวธุรกิจก็เริ่มอาจจะ stable อาจจะอะไรแล้ว
ค่ะ
ก็เลย turnaround กลับมานะ ในระหว่างนั้น 4-5 ปีที่ผ่านมันจะเห็นเลยว่า ทรัพย์สินเติบโตหนี้สินเติบโตเร็วมากพอกพูนพอกพูนจนแบบ ถ้าดูตัวเลขก็ตกใจนะแต่พอผมว่าอาจจะไม่ถึงขนาดนี้ว่า ส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ย 3,000 กว่าล้าน หนี้สิน 18,000 แต่โอเคหนี้สินนี่ผมไม่แน่ใจอาจจะมาจาก JMT ซึ่ง มันเข้ามา consolidate อะไรป่ะนะอาจจะเป็นอย่างนั้นมากกว่านะครับแต่ก็ต้องถือว่า
ค่ะ
มีการเติบโตที่เร็วมาก
อาจารย์มองว่านั้นจุดแข็งของ JMart ตอนนี้คืออะไรคะอาจารย์ที่เขาจะโตได้ในอนาคต
JMT ไง
JMT อันนี้
JMT เนี่ยเป็นตอนนี้กลายเป็นเรือธงแล้ว
ค่ะ
เพราะว่าเป็นธุรกิจที่เขา ทำกำไรได้ดี
อืม
ใช่ไหมแล้วเขาก็เป็นผู้นำ จ่ายใช้ได้ใช่ไหมก็มีโอกาสแล้วมันเป็นธุรกิจที่เหมือนกับว่า เป็นธุรกิจที่เข้าใจยากคนก็ไม่อะไร ระบบบัญชีก็ยังงงๆแต่ว่าบังเอิญเขาทำมานานเขาเป็นพอร์ตใหญ่
อือฮึ
แล้วมันอาจจะมีเขาเรียกว่าตลาดยังไม่ valuation ที่ถูกต้องเช่นสถาบันการเงินบอกว่าขาย
ค่ะ
5% นะเงิน100 ล้านเนี่ย ขายให้คุณในราคา5 ล้าน อะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วคุณก็ไปเก็บคุณบอก100 ล้านคุณเก็บได้20 ล้านเนี่ยกำไรตั้ง15 ล้าน3 เท่า
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย มันมีช่องว่างตรงนี้อยู่
อาใช่ใช่
ซึ่งเขาเป็นผู้นำเขาก็ได้เปรียบไป
ค่ะ แล้วอาจารย์มองว่าเป็นหุ้นประเภทไหนคะแบบนี้
ก็จริงๆก็คือเขาก็อยากโตนะเขาก็โตนะแต่ว่าโตแล้วเจ็บหรือเปล่าอันนี้เป็นอีกเรื่องนึง
<chuckles> ค่ะ ค่ะ อ๋อ
นะโตแล้วเจ็บหรือเปล่า
ค่ะ
ซึ่ง valuation ก็ต้องไปคิดอ่ะใช่ไหมถ้าคุณเห็นบริษัทกำลังโตเร็วๆเนี่ยแล้วคุณบอกว่าคุณจะซื้อคุณก็ต้องคิดว่าเฮ้ยมันโตแล้วดีไหมถ้าโตแล้วไม่ดีเนี่ยมันเจ็บนะ
อะฮะ
ใช่ไหมมันไม่ใช่ว่าการที่บอกโตแล้วจะต้องเป็นสิ่งดีเสมอไปนะก็ต้องคำนึงถึงเรื่องนี้
อะฮะ ซึ่ง อาจารย์ก็บอกว่าต้องไปคิดคำนวณจาก JMT อ่ะ
ซึ่งนาทีเนี่ยตัวที่บอกว่าสำเร็จจริงเนี่ยผมว่าคือ JMT
อา
ตัวอื่นเนี่ยผมยังรู้สึกว่ายังไม่ได้แม้กระทั่งซิงเกอร์เองก็ไม่ใช่ซิงเกอร์อาจจะเป็นแบบว่าช่วงจังหวะนี้มันดีขึ้นต่อไปในอนาคตก็ไม่รู้เพราะซิงเกอร์ก็เป็นอย่างนี้มานาน
ค่ะ อะฮะ ค่ะ อืม
ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะก็ถือว่าเป็นการวิเคราะห์ Business Model ของบริษัท JMart นะคะที่ทางผู้บริหารมุ่งมั่นตั้งใจนะคะว่าจะไปสู่ธุรกิจการเงินมากขึ้นเนื่องจากตอนนี้มีรายได้ที่ค่อนข้างชัดเจนนะคะจากการฟื้นตัวของบริษัทลูกก็คือซิงเกอร์แล้วก็ที่ทำรายได้เข้ามาอย่างสม่ำเสมอก็คือ JMT นะคะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะสำหรับดร.นิเวศแล้วก็ขอบคุณดร.วิสิตด้วยขอบพระคุณนะคะ
นะ
ค่ะแล้วก็วันนี้นะคะดิฉันนวรัตน์เจริญพินลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะเรากลับมาพบกับรายการ Business Model ได้ใหม่ในวันพุธหน้า 14:30 น.วันนี้สวัสดีค่ะ